คลีนซิ่งทำความสะอาดลึกถึงรูขุมขนตอบโจทย์คนใช้อะไรก็แพ้ CORINE DE FARME BIO ORGANIC MICELLAR WATER Pure เคลมว่าเป็นสูตรเฉพาะเพื่อคนแพ้ง่ายเป็นพิเศษ มาตรฐานออร์แกนิก EcoCert ว้าวไม่ว้าวดูในรีวิวนี้เลยค่ะ
Okay.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ตอนนี้ cleansing ที่ใช้นวัตกรรม micellar เนี่ยกำลังมาแรงนะคะคุณ เพราะว่าเขามีคุณสมบัติคล้ายกับแม่เหล็กเนาะที่สามารถไปดักจับน้ำมันแล้วก็สิ่งสกปรกที่ผิวเนี่ยให้ออกมาจากผิวได้ แถม surfactant หรือว่าสารทำความสะอาดบางตัวที่อยู่ใน micellar เนี่ยค่ะยังสามารถไปดักจับสิ่งสกปรกโดยที่ไม่ไปยุ่งกับความชุ่มชื้นบนผิวเราด้วยนะ หลายๆสูตรก็เคลมว่าอ่อนโยนกับผิวในระดับหนึ่งเลยเนาะแต่เราจะรู้ได้ไงคะว่าอ่อนโยนจริงมองว่าหลักๆเราก็ต้องไปดูที่สารสำคัญเนาะว่าสารสำคัญหรือตัว active ที่เป็น surfactant ที่เขาใส่มาเนี่ยค่ะอ่อนโยนจริงไหมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการที่ได้รับมาตรฐาน EcoCert คือ EcoCert เนี่ยค่ะเป็นมาตรฐานที่แสดงให้เห็นว่าส่วนประกอบที่นำมาใช้ในผลิตภัณฑ์นั้นๆน่ะมีความเป็นธรรมชาติมีความเป็นออร์แกนิกนะไม่ผ่านการใช้สารเคมีตั้งแต่กระบวนการเพาะปลูกเลยนะคะเรียกง่ายๆว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้บ่งบอกความเป็นออร์แกนิกอะซึ่งเป็นมาตรฐานจากสถาบันระดับโลกเลยนะวันนี้หมองก็เลยจะมารีวิว cleansing ซึ่งหมองเพิ่งได้ลองมานะคะเป็น cleansing สูตรออร์แกนิกจากฝรั่งเศสนะคะเขาใช้นวัตกรรม micellar water แล้วก็ผ่านมาตรฐาน EcoCert แล้วด้วย คุณหลายคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ก็คือสูตรนี้ค่ะ CORINE DE FARME BIO ORGANIC MICELLAR WATER Pure นะก็เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวแล้วก็เครื่องสำอางสูตรน้ำเป็น cleansing water นั่นแหละคุณอันนี้เป็นสูตรออร์แกนิกนะคะผ่านมาตรฐาน EcoCert จากมอสโกประเทศฝรั่งเศสนะคะเดี๋ยวหมองแวบมาพูดเรื่อง EcoCert นิดนึงต้องบอกกันว่า EcoCert หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่จะได้รับมาตรฐานนี้เนี่ยค่ะต้องมีส่วนผสมที่เป็นออร์แกนิกที่ได้มาตรฐานนะแล้วก็ในสูตรนี้เนี่ยมีถึง 99% เลยนะหมอก็ถือว่าในแง่เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ดีมากๆเลยนะก็เหมาะสำหรับคุณที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็น micellar นะคือในสูตรเนี่ยเขาใช้นวัตกรรม micellar มาร่วมกับสารทำความสะอาดผิวหรือสาร surfactant เนี่ยค่ะที่มีความอ่อนโยนนะสาร surfactant ที่ใช้เนี่ยค่ะคือ POLYGLYCERYL-4 CAPRATE นะคะเป็นตัวที่นิยมใช้แทนสารพวก PG6 Caprylic แล้วก็ PG7 พวกนั้นนะคะคือเขาทำหน้าที่เป็นสารทำความสะอาดแล้วก็ล้างเมคอัพได้นะโดยที่อ่อนโยนกับผิวมากกว่าสารในกลุ่ม PG นะคะเขามีการศึกษาการระคายเคืองแล้วก็การแพ้ทางผิวหนังด้วยค่ะโดยที่ทดสอบกับผิวหนังของกระต่ายนะคะพบว่า POLYGLYCERYL-4 CAPRATE เนี่ยค่ะมีความอ่อนโยนกับผิวแล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวของกระต่ายด้วยนะคะนอกจากมี POLYGLYCERYL-4 CAPRATE แล้วเนี่ยค่ะเขายังมีสารทำความสะอาดผิวมาอีก2ตัวนะก็คือ POLYGLYCERYL-6 CAPRATE นะแล้วก็ CAPRYL GLUCOSIDE นะคะมาช่วยเสริมฤทธิ์การทำงานกันนะคะในการล้างสิ่งสกปรกหรือเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยนะคะให้สะอาดหมดจดยิ่งขึ้นก็จะช่วยลดการอุดตันแล้วก็ลดการเกิดสิวได้เนาะสรุปว่าในสูตรเนี่ยมีสาร surfactant หรือว่าสารทำความสะอาดผิวใส่มาถึง3ตัวเลยนะก็ถือว่าเยอะนะเมื่อเทียบกับ cleansing หลายๆสูตรที่หมองเคยเจอมานะคะนอกจากนี้นะคะเขายังมีสารนะที่มาช่วยปลอบประโลมผิวนะก็คือ Aloe barbadensis เนี่ยค่ะสารสกัดจากว่านหางจระเข้นั่นแหละนะมาช่วยให้ความชุ่มชื้นผิวนะมาช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆด้วยคือจริงๆว่านหางจระเข้เนี่ยค่ะเขามีสรรพคุณในการช่วยผลัด เซลล์ผิวเก่าแล้วก็กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วยนะคะคุณช่วยล้างสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนเนาะแถมสารสกัดว่านหางจระเข้ที่ใช้เนี่ยค่ะเขาได้จากฟาร์มออร์แกนิกประเทศฝรั่งเศสนะซึ่งวิธีการเก็บเกี่ยวเขาก็เก็บเกี่ยววัตถุดิบตัวนี้ด้วยมือนะคะไม่ใช้สารเคมีทั้งในน้ำแล้วก็ในดินใครที่เป็นสายออร์แกนิกรวมถึงคนที่กลัวเรื่องของการระคายเคืองต่างๆมองว่าน่าจะปลื้มเขามีรายงานนะคะว่าสารสกัดจากว่านหางจระเข้เนี่ยสามารถต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียได้นะเมื่อเทียบกับยาม็อกซิซิลินที่เป็นยาฆ่าเชื้อค่ะมีการทดสอบกับอาสาสมัครอีก
Okay.
20 คนนะคะอายุประมาณ 30 ปีบวกลบเนี่ยค่ะที่มีผิวแห้งแล้วก็ระคายเคืองนะคะให้นำเจลที่มีส่วนผสมของสารสกัดว่านหางจระเข้มาทาที่แขนนาน 3 สัปดาห์นะคะคุณพบว่าเพิ่มความชุ่มชื้นได้นะอันนี้ก็เป็นสรรพคุณของว่านหางจระเข้ที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะไม่ใช่แค่นี้นะคุณแบรนด์นี้เขาไปสุดทางจริงนะคะในแง่ของการเป็นสูตรอ่อนโยนเนี่ยเขามีโซเดียม hyaluronate ที่เป็นสารกันเสียที่ได้จากธรรมชาติ 100% เนี่ยข้อดีก็คือเป็นสารที่มีความอ่อนโยนไม่ไปเปลี่ยนสีของผลิตภัณฑ์นะคะไม่ทำให้ค่า pH ของผลิตภัณฑ์เปลี่ยนด้วยเนาะคือตัวเนื้อ cleansing เขาใสเหมือนน้ำเลยคุณไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะก็ทำมาสำหรับคุณที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายเป็นสิวบ่อยๆก็อย่างที่บอกว่าเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีน้ำมันไม่มีสีไม่มีสารกันเสียกลุ่มพาราเบนนะคะคุณที่แพ้สารเหล่านี้ก็มั่นใจได้เนาะอย่างที่คุณรู้กันว่าหมองค่อนข้างจะเป็นคนที่แต่งหน้าแน่นอย่างเวลาถ่ายคลิปอย่างเงี้ยนี่คือแต่งแน่นมากเลยนะรองพื้นหลายชั้นนะคะเวลาที่หมองเช็ดหน้าหรือว่าล้างหน้าเนี่ยมันต้องใช้เวลานานพอสมควรบางตัวที่หมองเช็ดเนี่ยก็อาจจะมีแห้งบ้างแบบไม่ชุ่มชื้นบ้างเวลาที่แต่งหน้าหนักแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่หมองก็จะใช้ oil นะเพราะว่าในแง่ของการทำความสะอาดผิว oil ค่อนข้างทำความสะอาด makeup ได้ดีแต่ปัญหาก็คือใช้ oil บางครั้งเป็นสิวแต่พอหมองมาลองสูตรนี้เนี่ยค่ะหน้าหมองไม่แห้งนะยังคงความชุ่มชื้นอยู่นะคะเพราะว่าสารลดแรงตึงผิวที่เขาใช้อย่างที่บอกว่าอ่อนโยนนะแล้วก็เป็นสูตรนวัตกรรม micellar เนาะร่วมกับว่านหางจระเข้แล้วก็มีกลีเซอรีนมาให้ความชุ่มชื้นผิวด้วยในระหว่างที่ใช้เครื่องสำอางเนี่ยค่ะก็เครื่องสำอางออกได้ดีเลยแล้วก็เขาไม่ดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวอะไม่ทำให้หน้าแห้งนะคะก็ถือว่าเป็นตัวเช็ดเครื่องสำอางแล้วก็สิ่งสกปรกที่สะอาดได้แบบหมดจดจริงๆนะคะคือรู้สึกดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยอะวิธีใช้ก็คือใช้เช็ดเช้าเย็นก่อนล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้านี่แหละค่ะบางคนถามว่าเอ้าแล้วทำไมต้องเช็ดตอนเช้าด้วยคือเวลาที่เรานอนตอนกลางคืนเนี่ยค่ะหน้าเรามันมองว่าการเช็ด cleansing ตอนเช้าก่อนล้างหน้าเนี่ยเป็นการช่วยลดการอุดตันได้ดีในระดับหนึ่งเลยด้วยนะบอก trick นิดนึงนะเวลาที่ใช้ cleansing เนี่ยต้องชุบให้สำลีชุ่มประมาณนึงนะคือถ้าแบบแค่ชุบแห้งๆแล้วมาเช็ดสำลีจะสัมผัสกับหน้าเราแล้วสำลีจะบาดผิวแล้วทำให้เราระคายเคืองอ่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุทำให้เกิดสิวหรืออะไรอื่นๆได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นการชุบให้ชุ่มพอสมควรเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรทำนะคะขวดนี้นะคะราคา950 บาทค่ะขนาด500 ซีซีนะคะคุณจริงๆเขาก็จะมีโปรโมชั่นอะไรอยู่บ้างนะคะคุณก็ลองไปติดตามส่วนลดตามช่องทางต่างๆได้นะหรือจะเป็น Official Shop ของทางแบรนด์ก็ได้นะคะเดี๋ยวหมองใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้คือจากสูตรทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยค่ะรวมถึงการได้ลองใช้เองของหมองเนี่ยหมองว่าอะไรที่เป็นออร์แกนิกจริงๆแล้วมันหายากนะซึ่งการที่เราหันมาใช้สกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางใดๆที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจเนาะว่าเขาอ่อนโยนกับผิวในระดับหนึ่งเลยแหละคุณที่มีผิวระคายเคืองง่ายเป็นสิวบ่อยๆนะคะหมองก็แนะนำเนาะและได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูเรียหมองไปแล้วนะคะ